สวัสดีครับเพื่อน มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว คือเราเป็นเพื่อนกันแล้วเลยวะ โทรศัพท์เครื่องนี้แหละ เฮาถ่ายอยู่นี่ ฮ้าง อีกเครื่องหนึ่งยังป่วยอยู่โรงพยาบาลเลย อยู่ลาด อยู่ศูนย์เลยเนี่ย สองเครื่อง นี่เครื่องเก่าที่เฮาถ่ายน่ะ ที่ถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ เครื่องใหม่จะซื้อมาใหม่นั่นน่ะ อาการหนัก นี่นะตั้งอยู่หม่องนี้นะ รถตกลงมาใส่ถืกเครื่องมือไหม อันเครื่องนี้ตกแตกก็มาหลาบอีกเครื่องหนึ่งอีก ก็ไปว่าอาการหนักทั้งสองเลย ป่วยปี เอาไปซ่อมด่วนครับ บัดนี้ พอดีก็มี พอดีก็ถ่ายไว้อยู่ดอก เครื่องเก่าน่ะที่เฮานั่นน่ะ โทรศัพท์อะไรเฮาถ่ายไว้อยู่ แต่ว่ามันโหลดไฟล์ มันโหลดยาก เฮาต้องใช้เน็ตเคลื่อนที่นะ บ่ได้ใช้ไวไฟอยู่บ้านน่ะ มันโหลดไฟล์เข้ามา เข้ามาโหลดยากอะนะ เข้ามาตัดต่อยากโพดนะ เฮาเฮ็ดยาก มันโดน มันก็เลยบ่ทันได้นั่นก็ได้ดอกว่า มันอยู่หั่นละ ไฟล์ตัวนั้น เฮาเลยเอาเครื่องนี้อัดสดไปเลยจังซี้นะ ซึ่งก็ใจดีแล้วล่ะ ได้ข่าวดีแล้วล่ะบัดนี้ ข่าวดียัง <laughs> ทหารไทยเอาเขมรอยู่หมัดแล้ว <laughs> เป็นเดือนแล้วก็ได้ ขับรถก็บ่เป็นตาขับ กินข้าวก็บ่เป็นตากิน บ่เป็นตาหลับตานอนเลย เบื่อเอาแต่ลมกันนั่นน่ะ เฮานอนก็บ่หลับ ขับรถมาสิจอดนอน หาคิดอำดำ โอ้ย เป็นห่วงทหารไหม มันมาปวดมาเกินมากระดอกกระเดียมาปานหมู่มดหมู่ปวกมาถล่มบ้านเฮา สิเข้ามาถล่มทหารเฮานะ มาก็มาให้มาขาด เฮ้ย อันที่เอาอีหลีนั่นน่ะ มันก็บ่เท่าใดดอก ทหารเฮาก็ได้ แต่ว่ามันคาอันนั้นอันนี้ อันนั้นอันนี้อยู่นี่ ขัดแข้งขัดขาอยู่นั่น ต้องตามนั่นตามนี่อยู่หั่น ถ้าเอาตามใจฉันน่ะมัน แม่ทัพภาค 2 ว่า 3 มื้อคันเสร็จ เพราะว่าบ่แม่นละ 2 มื้อเท่านั้นละจบ <laughs> คันสิเอาตามใจทหารอีหลีก็ได้ นี่มันคานั่นคานี่นะ ฟังข่าวตลอดเฮาก็ได้ เอ้ย ให้แน่ได้ยิ้มออกกันละมื้อนี้ <laughs> ห่วงเนาะ เอฟซีเฮาก็เป็นทหารหลายเนาะ แล้วก็นามสกุลเฮาก็ทหารทั้งนั้นเนาะ เฮาก็เป็นห่วง ก็เป็นห่วงตัวทหารทุกคนนั่นแหละครับ เป็นห่วงพี่น้องแถวชายแดนแหม กินถืกบ้านถืกซองเขาเจ้าตายไปก็แม่นน้อยเนาะ มันยังสิเอาอันยิงไกลๆมาอีกอยู่บัดนี้ ห้วย มันก็ขวมหัวเฮาไวพู้นแหล้วเนาะ <laughs> มันเอามาใส่อีหลีก็ได้ แล้วเฮาก็ยังสิมากำหนดกับจี้ตอบโต้มันได้บัดนี้ ตาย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  เขมรนี่จะเป็นหยัง เกิดมาชาติเดียวก็จะเป็นหยัง มาหาเกิดอยู่ติดกับประเทศนี้เนาะ เกิดชาติใดเป็นไงก็อย่าให้มาเกิดใกล้กันนะเว้ยครับ <laughs> ประเทศหมู่นี้ ตาย ตาย นิสัยจังซี่บ่ไหว บ่ไหว เอ้า ซ่างหัวมันเถาะ สิเป็นหยังกะนั่นน่ะ มันสิตอบมาอีกดอก คิดว่าน่ะ ยังเอามันใหม่ก็ได้ดอก <laughs> เอาไม้มาลงไอ้ศรีราชาครับ หนองฮาร์เบอร์ล่ะ ไปนอนอยู่อำเภอเพ็ญ 2 คืนพุ้นเด้ครับ นอนอยู่อำเภอเพ็ญ 2 คืน อัดไว้อยู่หั่นก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ปล่อย มันอยู่ในเครื่องนั่น แต่แล่นผ่านน้ำพองมาก็เลยไปเอานำลูกมา อย่างนี้ก็เลยได้มาอัดเครื่องนี้ล่ะ ไอ้มาลงเสร็จแล้ว ตั้งเมื่อวานนี่เด้ มานอนอยู่คืนหนึ่งเด้นี่ เดี๋ยวนี้เวลา 8 โมงแล้วนี่ 8 โมงครึ่งแล้วนี่ แล้วก็ตื่นไปอาบน้ำอาบท่า หากินกาแฟตัวบัดนี้ พี่ไปอาบน้ำอยู่ โอ้ กาแฟเฮาเบิดตัวนี้แหม กาแฟบดเฮาเบิดแล้วเพื่อนๆ สิได้หาไปหาซื้อเด้นี่ หาซื้อยาก คันมีนำห้างกะ เฮาเห็นแต่อยู่นำห้างแมคโครแหม กาแฟ แล้วก็คันไปขึ้นเหนือล่ะ มันมีอยู่แล้วกาแฟซุมื้อนี้ บ่ได้ไปนี่แหละ บาดนี้หมู่บ้านเฮาได้คิว 5 คิว 6 คิว 6 คิว 6 คิว 7 บ่ได้บ่ มื้อนี้บ่ได้อีก งานปลายเดือนครับ มื้อนี้วันที่ 30 30 บ่ มื้อนี้ เอ้ย มื้อวานนี่หว่าฮะ มื้อซับใส่ได้บ่ วันที่ 30 ครับ มื้อนี้ งานมันหายาก ต้นเดือน ได้คิดได้งานอันใดครับ ยังบ่ทันได้ฮู้เลยมื้อนี้ ยังย่านได้นอนอีก คือก็บ่จักนะ เอาจั่งใด๋นี่มีอันใดขยับเคลื่อนไหวจะมานั่งคุยกันก็ได้เนาะครับ บ่ได้ออกก็ได้ คอยมีวิดีโอลง <laughs> นี่แหละครับบุญโญ รอดบ่ <laughs> จอดอยู่หน้าห้องน้ำนี่ อยู่หม่องมันนี่แดงจอดนี่แหละ นี่มันนี่แดงจอดอยู่ล็อกนี่มื้อเที่ย นี่หม่องนี่แหละ นี่แดงเป็นไปแล้ว ไปจอดถิ่มไว้ไสบุ อากาศหมู่มาไปบุ สงสัยมาแล้วล่ะ เนี่ยแนวนอนก็ปลูกขึ้นเลยบุ เซเว่นไปหาซื้อกาแฟ อยากกินกาแฟปะ บอกยังบ่ขาดคำมาแล้ว หมู่มาแล้ว มาเติมก๊าซได้บ่ ใส่มาแล้วมื้อเช้านี่ รอเลย สมุนไพร ฮะ <laughs> แล้ว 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 เอา สมุนไพร จักตู้มื้อนี่ เฮ้ย จัก แต่ว่ามาตั้งแต่วานนี่ล่ะ ไอ้ข้าวปุ้นมาให้ลูกพี่ ตลาดเคลื่อนที่มา นี่สามเข่งมา เดี๋ยวย่างไปเซเว่นกัน หมู่ชวนเขาเซเว่นกัน จะไปกินคาราบาวกัน ที่สามแล้ว อยู่ห้องหมู่ครับ อยู่บ้านหมู่นี่แหละ หมู่ไปฮับมาบ้านนี่แหละ มาอยู่นี่ มานอนอยู่นี่เมื่อคืนครับ มาอาบน้ำอาบท่านอนอยู่นี่แหละ หมู่ก็ไปทำงานนั่นแหละ เบิ่งข่าวอยู่ เบิ่งข่าวเขมรกับไทยนั่นแหละ มันซีเรียส แต่แล่นรถก็บ่มีสมาธิขับแล้วล่ะ <laughs> มื้อนี้เฮาคิว 3 มื้อนี้ครับ อยู่ก่อนเฮาอีกสองคัน จอดอยู่ลานดินหม่องโทรศัพท์เขาหายน่ะ เมื่อวานก็ได้ไปแล้ว เฮาคันที่ 3 สิได้บ่ โอ้ย เขาไอ้ล็อกเดิมแล้วครับ ทุกปีอะนะ คันเป็นนั่น 4 คืน เป็นอย่างเร็ว เฮาได้สองแล้ว <laughs> สามมื้อแลง แต่ว่า 3 มื้อครบแล้วนี่ เฮาขึ้นของ เฮาลงของแล้ว ส่ำนี้เด้มื้อน่ะ มื้อนี้ประมาณโมง 7 โมงกว่า นอนเบิ่งข่าวอยู่นี่แหล้ว ข่าวเขมรกับไทยนี่แหละ ซีเรียส <laughs> ซีเรียส จั่งใด๋เพื่อนทางพุ้นงานหลายบ่ ตกค้างคือกับทางพี้บ่ ขึ้นเมือบ้านก็ไปตกค้างท่าไม้ทีละ 2 คืน นึกว่าพี้ก็ 2 คืน 3 คืน โอ้ย กินหยัง กินหยังผู้อยู่บ้าน <laughs> กินแต่ปากเจ้าของติฮะ <laughs> ตาย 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 ไม่ชวนลูกพี่ไปหาล้างรถอยู่มื้อนี้ คือเลือดอยู่รถก็ได้ ซ้ำว่าง อยู่ไว้ล้างด่วน แต่หน้าฝนมาบ่ได้ล้างเลย อยู่ไว้ล้างรถเลย <laughs> เดี๋ยวเสร็จสายยังอัปเดตกันอีกทีนึงครับ ได้งานแล้วครับ ได้ตั้ง 3 โมงกว่า ตอนนี้ 4 โมง 5 นาทีแล้ว เอ้ย ปุ๋ยครับ ปุ๋ยนครหลวง ขึ้นสองหม่องครับ มีของปุ๋ยตามงกุฎ แล้วก็ปุ๋ยท็อปวัน อยู่เขตนครหลวงกันนั่นแหละ แต่ว่าตามงกุฎนี่เฮาต้องไปพุ้นในแล่นเส้นสายเอเชียพุ้นนะครับ ไปบางปะอิน ไปอยุธยา ลงเสร็จแล้วก็แล่นเลาะคลองไปผ่านตลาดนครหลวง ท็อปวันที่สวนพุ้นนะ ไปลงขอนแก่นครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิจบพอสองอันบ่ บ่ได้จบพอสองอัน จบอันเดียวก็ยังไค จบอันหนึ่ง อันหนึ่งไว้แต่ขึ้นมื้ออื่นเช้าก็ยังไค ไกลนะ ได้ซะสวยเลย ตีด่วนมาครับ ขึ้นทางด่วนมาเลยไหม ฮอดแล้ว มงกุฎ <laughs> บ่ายโมง บ่ายโมง 13 นาทีไหม ทางด่วนสี่ด่านเลย จ้ำอย่างเดียว อาลาดอาลาดเลย ย่านบ่ทันไหม สิทันบ่ พอสองหม่องสิทันบ่ ขึ้นสองหม่องนะ เขาจะต้องตีไป ออกไปนี่ ไปเลาะคลองแล่นไปนครหลวง ไป มันอยู่ฟากอำเภอทางพุ้น อันนี้ฟากอำเภอมาทางพี้ ที่มาเข้าอยุธยา เดี๋ยวฮอดถนนสายเอเชียเหรอ รถหลายไหม พอแสดงบ่เคยน้อยเที่ยวเดี๋ยวว่าอยู่นี่ รถที่นี่ รถหลาย ขายดีให้ปุ๋ยก็ได้ ขยะอีหยังว่าติดท้าย ติดไอ้รถเฮาไหม เหนียวๆ มันเป็นอีหยังดิ เหนียวๆ คือเหนียวติดตุ้ยได้ไหม ดำๆ ไหม
นี่ดิเซ็ตออก เอา คือติดคักแท้ ติดหญ้าคักแท้ ขยับออกอีกก่อน คันแม่นรถเบนซ์เขาเสียเงินได้นี่ <laughs> ถือ นี่ไหม ดำๆ เหนียวตุ้ยๆ คือ สิว่าจั่งใดล่ะ คือหยังล่ะ เหนียวคือ สิแม่นไอ้เหนียวน้ำตาลเนาะ น้ำตาลมันตกค้างนี่นี่ อยู่ในเหล็กเนี่ย ตกค้างนี่นี่ แล้วบัดนี้ใส่ไม้แน่ ไม้มาถืกน้ำเปียกๆ ไม้ว่านนี่แหม เจ้าบ่หันเนี่ยมันดำปื้อๆ อยู่ มันถืกฝนแหม มันเลยย้อยใส่ มันเลยเปียไหลออกมาเนาะ เนี่ยแนวนั้นล่ะ รถบ่ได้ล้างจักเทื่อ เฮ้ย <laughs> โอ้ ขอโทษเพื่อนได้หลายเด้อ พอมากันแล้วก็ได้ แต่ว่าโดน เป็นเดือนแล้ว บ่ได้ปล่อยคลิป มันเยิ่ม เป็นประจำละบุญโญ บ่เคยหายดอก ยังมันเยิ่มๆ นี่ หาแนวเปลี่ยนแปลงไปนะ เฮ็ดล้อนี่มื้อนั้น เปลี่ยนแปลงไปโดนๆ เปลี่ยนยางเสียใหม่เด้นี่ ย้ายมาไว้นี่ มันเปียงไหม มันห้อยมันกิน เปียงเพื่อน ขึ้นอยู่เลย จะย้ายมาไว้พี้ มันก็ พูดอะ ลูกปืน ลูกปืนเด้ เป็นลูกปืนใหม่ ยางเส้นใหม่พร้อม เบิ่ง มันจะออกไปฮอดแก่งกวางบ่ ได้ 120 บาท เติมมาแต่พู้น แต่แหลมฉบัง ขึ้นปุ๋ยหัวก็แล้วครับ สิ 4 ทุ่มแล้วแหม <laughs> 3 ทุ่มกว่าแล้ว <laughs> ดีอยู่ เพิ่นใช้ระบบเดียวกันเบิดอยู่แถวนี้ รับตั๋ว ปิดรับตั๋ว 2 ทุ่ม เข้ามาฮอด 5 โมงครึ่ง บ่มีปัญหาได้ขึ้นเด้อ สบายๆ แต่มาอันทุ่มครึ่งหันเขาเจ้าเลยก็ได้ขึ้น นี่คันนี้ <laughs> มาทุ่มครึ่ง ขึ้นเสร็จแล้ว เหลืออยู่สี่คันสุดท้ายครับ ปิดโกดังให้เขาเจ้า เออ ดีอยู่ ดีอยู่ เฮาเลยซีเรียส เฮาไอ้ทันขึ้นทางด่วนมาอย่างเดียวนี่เนาะ คันบ่ทันมื้อนี้ก็กลายเป็นตกค้างสี่คืนเลยเนาะ เทิงร้านปุ๋ยเพิ่นก็โทรถามแล้ว ขอนแก่นอยู่บ้านทุ่มครับ เออ เว้าหนึ่งให้ฟัง อยู่หั่นมาขึ้นปุ๋ยแหม สองหม่องสามหม่อง นี่ เดี๋ยวนี้ขึ้นสองหม่อง เขมรบ่มีแหม มีแต่พม่ากับไทยแหมเดี๋ยวนี้แหม เออ เพราะว่ากลับบ้านเบิดละ <laughs> กลับบ้านเบิดแล้ว เขาเจ้าย้านติ ย้านคนไทย ผู้เฮ็ดบ่ดีก็ ผู้เฮ็ดดี ผู้เฮ็ดบ่ดีก็เลยเดือดร้อนไปนำกันเบิด ไปครับ เดินทางต่อ โดยการเฮาสิฮอดบ่ หินกอง เฮาเคยบ่ฮอดเด้ เฮามาแบบนี้ล่ะ เฮาฟ้าวมาใส่ของจังซี่ล่ะ เฮาเคยบ่ฮอดทีหนึ่งแล้วเด้ โอ้ อยู่ 100 บาครับ ยังอยู่ 100 บา อ๋อ เฮาเคยถอดก่อนสิขึ้นสะพาน บ่กล้าขึ้น ก่อนฮอดถนนมิตรภาพนั่นล่ะ จากนี้ไปประมาณ 60 กิโลเลย เดี๋ยวตะลุ้นช่วยกัน <laughs> โคราชครับ ถ้าพุ่นละ จะเติมก๊าซอยู่หินกองมันก็ถอด อัดอย่างเดียว เติมอย่างเดียว เติมอยู่พุ่นเบิดพอดีแหละ ก๊าซที่เขาเติมลงไปตอนอยู่หินกอง เติมแล้วเบิดพอดีแล้วมาจอดอยู่นี่เทื่อเดียว ตี 2 26 นาที ป๊าด จอดบ่ได้เด้ครับบัดนี้ อันเจ้าของปุ๋ยเพิ่นถามว่าสิมาฮอดร้านเฮาประมาณจักโมงครับ ว่าซั่นว่า เขาบอกเพิ่นว่าแต่เช้าแล้วครับ เปิดร้าน 2 โมงเช้าเจอผมเลย เพิ่นว่าซั่น <laughs> เงินออกเดือกที่ละบาทเนี่ย <laughs> เพิ่นได้ปุ๋ยเดือกที่ละบาทเนี่ย มันก็ต้องทำเวลาที่บาทเนี่ย ง่วงก็ว่าง่วงแล้ว ถ้าเติมก๊าซอัดก๊าซนี่กับบัดนี้ก็ขอนแก่นเลยครับ บ้านทม บ้านทมร้าน แต่ว่าเฮายังบ่เคยไปลงเด้เนี่ย บ่ทันออกจากร้านเพิ่นเด้นี่ จ้ะ เพิ่นก็มาเติมก๊าซก่อน รถจอดนอนเต็มอยู่ เจ้าของแล่นอยู่ไวๆ จักเป็นหยัง นอนมาแล้วล่ะ สามคืนแล้วล่ะ <laughs> มันสามคืนแล้วสินอนอีกเถอะเว้ย เดี๋ยวเลี้ยวไปปะ บ้าน 1,000 กว่าบาทนี่ครับ เพื่อนๆ 1,400 1,500 เอาล่ะ นั่นสิแม่นบ่ล่ะ แต่หินกองบ่ได้นี่ มา 180 กิโลพอดี ว่าแรงดันบ่ดี แรงดันดีบ่ถึงดอก แรงดันดีที่เฮาสิได้มาเติมนี่ประมาณ 1,200 1,300 คุณแทนแรงดันบ่ดีมื้อนี้ อยู่หินกอง เบิ่งได้แล้ว 1,300 แล้ว โอ้ 1,400 อยู่เด้ 1,400 กว่าอยู่เด้ การลงราคาเลยเพื่อน ลงแต่ว่า 60 ตังค์ ลงหลายเถอะบ่ เขาย่านตะเดิดขึ้นอยู่บัดนี้ <laughs> การลงแบบนี้ขึ้นเนี่ยบัดนี้ แล้วคนที่ลงแบบนี้ ลงสองเที่ยแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจากนี้เราไปเติมขอนแก่นบัดนี้ ก็อยู่ประมาณส่ำกันนะครับ ขอนแก่นอยู่ประมาณส่ำกันนี่แหละ 1,400 1,500 กันแหละ แล้วจากนี้ไป 200 กิโลครับ ไปฮอดขอนแก่น 200 กิโล พอดีได้ฮอดปั๊มขอนแก่น เสียงอัด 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 ถึงแล้วครับ ปลายทาง ปลายทางถึงแล้ว คลิปพาไปแล้ว บางหัน 7 โมงครึ่ง <laughs> จำนำเพิ่นแล้ว นัดเพิ่นไว้ว่า 7 โมง 8 โมงก็ฮอดแล้วครับ บ่ให้ได้ท่าดอก มันสิไปท่าอยู่หน้าร้านนะครับ ว่าซั่นก็เลยมาให้มันสมคำบอกเจ้าของกันนะ บอกจึงเฮ็ดให้มันได้นะ อยู่บ้านทุ่มครับ บ้านทุ่ม บ้านทุ่ม คนทางอื่นอาจจะบ่รู้จักนะ บ้านทุ่มก็เป็นบ้านปากทางนะครับ บ้านทางผ่านใหญ่ๆ ล่ะ บ้านใหญ่ได้บ้านนี้ ไอ้เส้นออกไปชุมแพนะครับ จากขอนแก่นออกมา ประมาณ 10 กิโลป่ะ ประมาณนี้แหละ แยกบ้านทุ่ม บ้านทุ่มนะครับ สี่แยก ตรงไปก็ไปพุ้นแล้วครับ ออกชุมแพไปเมืองเลยพุ้นแล้ว รถส่งหลายยามมื้อเช้ารถไอ้เข้าในเมือง จะบอกให้ฟังครับ ตั้งแต่เฮาเป็นเด็กรถนำอ้ายจนว่าเฮาใหญ่ล่ะ เฮาบ้านเฒ่าแก่เก่าเฮาอยู่หั่นน่ะ ที่ว่าอยู่ขอนแก่นนั่นน่ะ ที่ว่าอยู่ออกจากขอนแก่นมา 4-5 กิโลนั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะ เป็นร้านของเก่า เท่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ร้านเก่า ร้านแรก ร้านเดิม แต่จังหวัดขอนแก่นหมดละ <laughs> นี่ล่ะ พี่ชายเขาขับอยู่นี่ล่ะ เฮาก็เลยไปอยู่นำลาว มาขี่รถไฟจากหนองพยอมมาลงไอ้ขอนแก่นนี่ล่ะ ต่อรถสายนี่แหละครับ นี่ล่ะ รถสายนี่แหละ รถบ้านสายบ้านทุ่ม ทางบ้านเฮาเอิ้นบ้านทม บ้านทม บ้านเป็ด ออกทมเด้ มันออกทุ่มเด้ <laughs> ชื่อบ้านเขาเจ้าชื่อว่าบ้านทุ่มเด้ แต่ว่าไทบ้านเอิ้นบ้านทมนะ บ้านทม บ้านเป็ด บ้านเป็ดอยู่พู้นครับ บ้านเป็ดอะ ครับ ผ่านมาประมาณ 2 กิโลแล้วล่ะ นี่ก็นี่บ้านทม มึงดูตั้งแต่เฮาน้อยๆ บ่ได้รถสายนี่ แต่กี้มันสิเป็นรถเมล์หัวยาวๆ นำนะ แต่กี้ แต่รถสายนี่มันสิมีแล่นนำกัน แต่ขี่แล้วสายนี่แล้วมา จำฝังใจเฮา จำบ่ลืมจักเทื่อ เพราะว่าเฮาออกจากบ้านเทื่อแรก เฮาเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะ จบ ป.6 มา อ้ายไปฮับเอาเลย อ้ายล่องรถ อ้ายไปยืนท่าเลยอยู่เฮือน จบไปวันนี้ จบแล้วซั่น ได้ใบสุทธิมาเบิ่ง ไปหัดขับรถว่าซั่น <laughs> บ่ต้องต่อมันดอกเรียน ตะกี้ โอ้ย ไปนักหน่อยนะ เราคนสิมีเรียนต่อครับ ป.6 ก็พอแฮงแล้วล่ะ นั่นแหละ เฮาก็เลยได้มาอยู่รถ เฮาก็เลยตั้งใจเลยมาอยู่ก็มาออกจากบ้านปุ๊บ ขึ้นรถไฟมาปุ๊บ ขี่รถเอง ที่เดินสาย ขี่รถโดยสารกันนี่แหละ รถบ้านผมนี่แหละ วินไหม ขี่รถสองแถว ขี่ออกมาจากในเมือง <laughs> เมารถ วินรถ รถสองแถว <laughs> เขาเจ้าจอดดู ถามไปเพิ่นก็จอดดูแถว <laughs> บ้านนอกกับกรุงเนาะ เคยว่า เนี่ย บ้านทุ่ม บ้านเป็ด นี่แหละ ขี่รถสายนี่แหละมา ขี่มาอยู่เป็น 10 ปีมันเด้ เฮาขี่ ก็พักไป ออกไปพักหนึ่งแล้วกลับมาอีก กลับมายาวอีก 6-7 ปีมันเด้ อยู่หนองแก ไงอยู่นี่นะ ไงนำแกนี่ มันก็ยังเห็นของเก่าคือเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ สะพานไปคือลงไปเล่นนำเราอยู่ รวยแล้วซุมื้อ รวยคัก ซุมื้อนี่รวยคัก ตะกี้บ่รวยแล้วตะกี้ นี่หินเขาเจ้า รถดำเขาเจ้าก็มาจากพุ้นล่ะครับ ทางชุมแพพุ้นล่ะ ลงโม่หินหลายทางพุ้น ทางภูผาม่าน ทางผานกเขาพุ้นล่ะ อันนี้ก็เข้าขอนแก่น โอ้ รถมันหลายยามมื้อเช้า เอาบอกเขาให้ฟัง <laughs> ว่ามาเห็นเรื่องนี้ มันก็เลยคิดพ้อนะ นั่นน่ะ เว้าอีกจักหน่อย นั่นน่ะ โรงหล่อมันอยู่ในซอยนะครับ เข้าไปในบ้านเนี่ย จะเป็นโรงหล่ออยู่ เอามาส่งนี่ล่ะ ส่งทราย ส่งเหล็กนะ ทรายแก้วเห็นไหมครับ ทรายแก้ว ทรายทะเลเห็นไหม ที่เพิ่นเขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นพิมพ์ เฮ็ดเหล็กหล่อนะ เขาเจ้าผลิตเหล็กหล่อนะ ทรายแก้วนี่ โตสำคัญคือกัน เฮ็ดเป็นพิมพ์ เฮ็ดรูปนั่นรูปนี่นะ เฮ็ดเหล็กหล่อนะ อุปกรณ์รถไถนาทั้งนั้นล่ะ เป็นพวกเป็นเหล็กหล่อนั่นก็เฮ็ดจะเอาจากนี่ละ เอาลำลาเนาะครับ แซมเปิล แซมเปิลเบิ่ง EP แรก คลิปแรก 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 ในช่วงเดือนหนึ่ง <laughs> อัดไปหลายอยู่ดอกนะครับ จังสิพยายามไล่มา พยายามโหลดไฟล์มา มาใส่เครื่องนี้ เครื่องนี้ตัดครับ เครื่องนี้ลองเชิง ลองเชิง ลองเชิง เซฟกล้องเบิ่ง <laughs> ลองกล้องใหม่ครับ พ่วงสายล่องเด้อ อย่าลืม พ่วงสายล่อง อย่าลืมเด้อ สวัสดีครับ